สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับ และตอนนี้เราก็อยู่กับช่วง Recap ดู trailer เกมอีกแล้วนะทุกคนสำหรับวันนี้เนี่ยเรามาดู trailer เกมของ Valheim กันนั่นเองนะ คือตรงนี้มันเป็น gameplay นะครับผมเป็น trailer gameplay เนาะใน map ใหม่นั่นเองนะทุกคนนั่นก็คือ biome ของ Ashlands นั่นเองนะสำหรับวันนี้ก็จะมีอีกคนนึงมาดูด้วยกับเราด้วยนะทุกคนนั่นก็คือมาร์กนั่นเองนะมาร์คขอเสียงเลยแซ
ครับ
อ่ามาร์กนี่ก็จะเป็นผู้เล่นตั้งแต่ซีซั่นสามนะทุกคนก็คือแบบอ่ะมามาเล่นกันมาอะไรเงี้ยยันดันจนจบเลย จนถึง Mistlands นะมาร์กนะ ตอนนั้นนะ
ใช่ครับ
ก็สำหรับ Ashlands เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาเล่นกันต่อในซีซั่นที่สี่แล้วนะทุกคนก็จะเริ่มแต่หนึ่งใหม่เหมือนกันนะ เพราะว่าไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่าอัปเดตเข้ามาใหม่เนี่ย แล้วมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ เราก็เลยคิดว่าน่าจะต้องสร้างโลกใหม่เล่นกันนะจะดีที่สุด เพราะว่ามันอัปเดต แบบพออัปเดตปุ๊บสร้างโลกใหม่เงี้ยมันน่ามันน่าจะดีสุดอะประมาณนั้นนะทุกคน สำหรับ trailer นี้ก็ใกล้จะมาแล้วทุกคนก็คืออีก หกสิบ วินาทีเนี่ยก็จะมาแล้วนะ ก็จะมาวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนเนาะตอน สิบแปดนาฬิกาตรงนั่นเองนะทุกคนก็รออีกนิดนึงเดี๋ยวได้ดูกันแล้วทุกคนแต่จะดูไปด้วยกันเลยนะว่ามันมีอะไรกันบ้างนะครับ แล้วเราก็จะมาแบบค่อยๆหยุดทีละช็อตทีละช็อตแล้วก็ค่อยดูอีกทีนึงว่ามันมีอะไรที่แบบน่าสนใจบ้างเนาะแต่ตอนแรกเลยเนี่ยเราจะดูให้จบไปเลยนะครับ จะเปิดตัวจะเริ่มเร็วๆนี้มาแล้ว
อุ๊ย
เชดเปิดภาพใหญ่เลย
รอ ต้องรออีกเหรอดิมั้งผมว่านะ
<laughs>
นับเวลา
เฮ้ยมัน เก้าแปดเจ็ดหกห้าเออไอ้เชี่ยทำไมเรารอคอยกันอะไรขนาดนี้วะ
เขาดาว
ไม่เข้าใจวะ
สิ่งที่รอคอยมันเนิ่นนานเพราะว่าเขาบิดเขาบิดเราไงเขาเขาเลทเอ้ย
เออ เฮ้ย
เขาเลื่อน <laughs> เขาเลื่อนแล้ว
เอาแล้ววะใกล้ละ ทำไมเสียงมันระทึกอย่างนี้ มา
ก่อน
<sighs>
แล้วก็นับอีกหนึ่งนาที
เฮ้ย เชด หืม
กี้บอสเหรอ
พี่ว่าแค่ monster ว่ะ
เหมือนเหมือนโทรเลย
เชดอย่างเท่อ๋อ มีโดมมีโดม
บอสอัน
โอ้ยลาวา ฟาร์มแร่อุ้ยชุดดาบ ดาบจังเฟี้ยว skeleton ตัวใหม่ โอ้โห
เอ๊ะ
โอ้โห ไอ้งู อุ้ย
อุ้ย
มันมีเมืองด้วยอ่ะ แบบมีทุบกำแพง โอ้โห โอ้โห อือหือ อุ้ยเนี่ยบอสแน่เลย ตัวไฟ Valheim Ashlands ใช่ไหม
เหมือนเหมือนโทรเลย ทุบๆเหมือนกันด้วยอืม
อืม ไฟสีเขียวนี่มันอะไรกัน อยากเล่น เดี๋ยวเรามาย้อนดูกันทีละช็อตเลยแล้วกัน เพื่อความเมามัน อ่า ก่อนอื่นเลยเนี่ย เมื่อกี้เห็นแบบแบบ อันนี้เรือใหม่ใช่ไหม เมื่อกี้ ตรงนี้ ชึบ นี่ เรือใหม่ก็เหมือนใน ในรูปเนาะ ไอ้ที่มันจะเป็นหัวใหญ่ๆ แล้วก็แบบ คือตอนที่ดูตอนนั้นอะที่ที่ที่พี่เขาบอกมาร์กอะว่า เรือลำเนี้ยแม่งน่าจะบรรทุกล็อกมาด้วยได้ ซึ่งนั่นแสดงว่าแม่งเป็นเรือที่ลำใหญ่มาก แต่ก็บรรทุกสัมภาระเยอะขึ้นแน่นอน เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราแบบลองคิดในมุมที่แบบ ถ้าเกิดมาเอาแร่ที่นี่แล้วกลับบ้านหลักอะแม่งใช้เวลานานมาก แสดงว่าในการบรรทุกแต่ละทีเนี่ย มันต้องแบบมีที่ใส่ของค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลย <coughs> นั่นก็น่าน่าจะบอกได้ว่าเรือลำใหญ่ลำเนี้ย น่าจะมีที่บรรจุของเยอะมากแน่นอน นอกมากนะ
ดูทรงแบบน่าจะเอาล็อกไป <laughs> ได้เหมือนเลยรูปแล้ว
เออ พี่คิดว่างั้นนะ แล้วก็ อ่า skeleton เนี่ยเท่าที่ดูมันมีหลายสีมากเลยนะ มีทั้งไฟธรรมดา มีทั้งไฟสีเขียวอย่างเงี้ย เออ
คิดว่าน่าจะเป็นดาวนะผมว่า
เป็นดาวเหรอ ก็ไม่แน่นะหรืออาจจะเป็นแบบ
แต่ แต่ถ้า
สายพันธุ์อื่นไปเลยปะ
แต่ถ้าท่ายืนมันนี่น่าจะเป็นเหมือนโทเป๊ะเลยกับท่าทุบมันอะถ้าที่เห็น
อืม ไอตัวใหญ่ใช่ไหมไอไอนี่ใช่ไหม
น่าจะเป็น ใช่ใช่พี่เหมือนเหมือนแบบโครงกระดูกเป็นแบบของโทเลยอะ
อ๋อ คือโทรที่ตายไปอะไรเงี้ย
คิดว่าเป็นอย่างนั้นเลยเพราะว่า
เฮ้ยมันก็อาจจะเป็นได้นะ นี่คือ
pattern เหมือนมาก
สมมติฐาน
อีกเห็นดาบ
ตรงนี้เนี่ยดูบรรยากาศอะพี่ว่ารอบๆอะมันน่าจะเป็นแบบพวกฝุ่นพวกควันอะไรเงี้ยนะ พวกฝุ่นพวกควันนู่นนี่นั่นต่างๆ แล้วพอเข้าไปข้างในของแอสแลนด์จริงๆอะน่าจะเป็นแบบพวกลาวาร้อนๆอะไรเงี้ย พี่ว่าน่าจะประมาณนั้นนะ
ประมาณนั้นพี่คิดว่าเพราะมันไม่ไม่แดงไม่มีอะไรเลย
ใช่
อืมหอคอย
โอ้โห ฉากนี้คืออย่างเท่ ไม่มีอะไรเลย <laughs> เท่เฉย
เหมือนเหมือนเหมือนแบบเพิ่งเพิ่งเพิ่งแบบเข้าดินแดนไปใหม่เพราะว่าของมาจากมิสแลนด์แบบใหม่ๆเลย
ๆเออจริง ชุด
ย่างก้าว
ชุดอีกาแบบไอ้อะไรนะผ้าคลุมอีกาเนี่ยแล้วก็
เออ
เป็นอาวุธที่ได้มาจากมิสแลนด์ทั้งนั้นเลย โอ้โห แล้วแม่งน่ากลัวมาก หลอนจัด อื้อหือเมื่อกี้ขอผ่านไปนิดนึง เมื่อกี้มันเห็นอะไรแบบ อ่ะ ตัวนี้เนี่ยเท่าที่ดูจาก ทางด้านขวามืออ่ะ รู้สึกว่ามันเป็นเหมือนกับ เป็นซากโบราณสถานเก่า หรือว่าเป็นเมืองที่แบบผุพังแล้วอะไรเงี้ย แต่อันเนี้ยพี่คิดว่าน่าจะเป็นแค่ซาก แต่ว่าข้างในก็น่าจะมีของต่างๆกันแหละ แต่ว่าพี่คิดว่าที่เราแบบไปดูหลังๆอ่ะ คือแม่งมีเป็นเมืองใช่ปะมีเป็นปราสาทอะไรเงี้ย แล้วเราต้องทุบเข้าไปอ่ะ อันนั้นน่ะน่าสนใจมากเลย แล้วก็เท่าที่ดูด้านซ้ายมืออ่ะ มันเหมือนเป็นกองแบบกองกระดูกอ่ะ อันนั้นก็ไม่แน่เหมือนกันว่าเราอาจจะแบบไปฟาร์มหาของได้หรืออะไรได้นะ เพราะว่าพี่คิดว่าน่าจะไม่ใช่แค่พ็อปอย่างเดียว
แต่ถ้าเป็นฟาร์มกับแบบกระดูกเฉยๆกระดูกธรรมดานี่ไม่ไม่ไม่น่าตื่นเต้นเท่าไหร่เต็มบ้าน
เออ จริง พี่คิดว่าน่าจะแบบ
กระดูก
เป็นของใหม่แน่ เออ ถ้าเกิดฟาร์มได้นะ
ก็แจ๋วเลยแบบ
โอ้โห โอ้โห ตรงนี้รู้สึกว่า พี่ พี่ พี่ไม่แน่ใจว่าทำไมถึงทำโดม อาจจะแบบ เออ เล่นกันหลายคนอะไรเงี้ย อาจจะมีการ raid บ้านก็ได้ หรืออาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่ง อาจจะเป็นโดมพิเศษ ที่กันไม่ให้ตัวอะไรเข้ามาตี จากเราหรือเปล่า เออ อันนี้ก็ไม่แน่นะ
แต่ผมเป็นผมผมไม่สร้างตรงนั้นแน่นอน
<laughs>
<laughs> น่ากลัว
ไอเนี่ย เมื่อกี้คือ มันเหมือนเป็นลาวาอะไรสักอย่าง อันนี้เราต้องขว้างไปด้วย ไม่รู้ขว้างอะไรเหมือนกัน แต่ตรงกลางอ่ะ คิดว่าน่าจะเป็นแร่แน่นอน ที่เราต้องขุด
แต่ผมว่าน่าจะเป็นแหละ
เนี่ย เนี่ยมันขว้างตุ๊บ หรือว่าเป็นขว้างแบบระเบิดดินอะไรอย่างงี้ปะ เพื่อจะทำพื้นที่ให้ไปที่นั่นได้ เออ อาจจะเป็นอย่างนั้นนะ
เหมือน เหมือนเป็นระเบิดน้ำให้มันแบบนี้ปะถ้า เหมือนถ้าเอาแบบเปรียบๆเป็นเหมือนแบบพวกแบบเอาแบบระเบิดน้ำให้มันเป็นกลายเป็นหินเป็นเป็นแบบ
อ๋อ
obsidian อย่างเงี้ยพี่เพื่อให้เป็นทางไปแบบ
อ่าให้กลายเป็น obsidian
<laughs>
<laughs> เข้าใจได้ เคยดู Minecraft อยู่ เออ
ทางไม้ครับ
ก็อาจจะใช่นะ
ว่าเรือก็ไม่น่าผ่านได้
เออ ใช่ใช่ใช่ โอเค ตรงนี้เป็นเรื่องชุดแล้ว เดี๋ยวเรามาดูอาวุธใหม่กันดีกว่า โอ้โห เนี่ย คือแบบ ดาบเนี่ย น่าสนใจมาก แต่ว่ามีอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจกว่าคือขวานคู่ <laughs> ขวานคู่มันเท่มาก แต่ว่าในใน trailer เนี่ยไม่มี แต่ว่าในแบบอัปเดตอะไรเงี้ยเคยเห็น ใช่ป่ะมาร์ค อันนั้นนะแม่ง แม่งสุดจัดเลยอยากได้มาก แต่ดาบอันนี้ก็เท่นะ มันเป็นดาบแบบสีแดงมีออร่าอะไรเงี้ย ซึ่ง น่าลอง แล้วก็โล่แบบใหม่ โล่แบบใหม่น่าจะใหญ่กว่าเดิม แข็งกว่าเดิม แต่ว่า โล่ไม่เท่เลยอ่ะ เออ
โลโลเหมือนโลธรรมดามาก
เออ โล่เซตโซ่เหล็กยังจะเท่กว่าอีกนะ
ผมรอรอลุ้นมีดอย่างเดียว
โอ้เนี่ย ไอ้นี่แหละ ที่พี่คิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่น่าสนุกมากๆ อันเนี้ย เพราะว่ามันพี่ว่ามันน่าจะเป็นเมืองแล้วก็ศูนย์กลางน่าจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เราแบบต้องต้องไปเอามันอะ แต่ว่ากว่าจะเข้าไปอะน่าจะหนักหน่วงพอสมควรเพราะว่าที่เราดูกันครั้งแรกอะมันเหมือนต้องใช้เครื่องยิงคอเครื่องยิงหินใช่ไหมเครื่องยิงหิน แล้วก็ต้องมีการพังประตูอีกอะไรอีกอะไรเงี้ย ซึ่งพี่คิดว่าถ้าเกิดเล่นคนเดียวอ่ะอาจจะเหนื่อยแน่นอน แต่ถ้าเกิดว่าเล่นหลายคนอ่ะแม่งโคตรสนุกแน่ๆในในช่วงแบบ Ashlands ตรงเนี้ย
จะเหนื่อย
อืม ไอ้นี่ skeleton ที่ดูไป อันนี้พี่ว่าน่าจะเป็นมอนกิกี้อะไรอย่างงี้ปะแบบว่าประจำประจำ Ashlands อะไรเงี้ย เออ ประมาณนั้นปะ
ประมาณนั้นพี่ผมว่าแต่ค้อนค้อนจะได้กลับมาทำงานอีกครั้ง
<laughs> ตีหมูไปเลย
ดิดิ
หึ
เมื่อเมื่อกี้เหมือนเป็นพืชมันเป็นพืชใหม่ไหมพี่เนี่ย
อ๋อเนี่ยนะแสงแสง
เห็นแสงเรืองแสงอะไรปะใช่ผมว่าน่าจะเป็นพืชใหม่หรือเปล่าอ่ะ
เออ พี่ว่าน่าจะเป็นพืชใหม่อ้าวอะไรวะ
อ่ะ
ตรงนี้ใช่ไหม นี่เลย
ใช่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 พี่น่าจะเป็นแบบพืชใหม่
พืช พืชใหม่แน่ เออ พืชใหม่แน่ เพราะว่าเท่าที่ดูตอนนั้นอ่ะ มันจะมีเป็นองุ่นใช่ไหมอ่า จะมีองุ่นมา
ใช่พี่ให้ดู
แล้วก็จะมีไอ้พวกเรืองแสงอะไรพวกเนี้ยด้วย อาหารใหม่เนี่ยมาแน่นอน ทุกอย่างคือ ทุกอย่างที่เป็นพื้นฐานอ่ะ จะต้องมีของใหม่มาแน่นอน แต่อาหารเนี่ยคือตื่นเต้นมาก เพราะว่าอยากรู้ว่ามันจะเพิ่มอะไรบ้าง แล้วก็จะมีพลังใหม่ไหม งู ไอ้ตัวนี้ <laughs> พี่ว่าไอ้ตัวเนี้ยน่าจะตึงอยู่นะ น่าจะเป็นเหมือนกับ เป็นเหมือนกับเอ่อโทรเป็นเหมือนกับไอ้ไอ้รากไม้อะไรอย่างเงี้ย น่าจะแบบเป็นบอสใหญ่ประจำ biome ปะเอ้ยไม่ใช่บอสใหญ่เป็น mini boss อะไรเงี้ย ประจำ biome ไอ้นี่ตัวแม่งมีแต่กระดูก <laughs> ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้าง
และไอ้ฝั่งขวานั่นพี่พี่เห็นไอ้ฝั่งขวาป่ะที่มันเป็นคล้ายๆแท่นนะ
อ่าอ่าอ่าเห็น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 
พี่ว่ามันจะมีสมบัติฝังอยู่ไหมเหมือนเหมือนไอ้แท่นหินอย่างเงี้ยถ้าในหิมะก็เป็นเนี้ย
อ๋อ เฮ้ยก็อาจจะเป็นไปได้นะ เพราะว่า Valheim แบบมันถ้าเกิดว่าวางอะไรแปลกๆอ่ะ ตรงนั้นต้องมีอะไรเสมอนะ พี่ว่าน่าจะมีนะ ต้องมีอะไรสักอย่างแถวๆนั้นนะหรือไม่ก็ทุบมันเอามาได้เลย <laughs> มันเป็นหินหินอะไรวงกลมๆ
ชอบเลย
เออไปต่อ ไอ้นี่จิ้งเหลน จิ้งเหลนลาวา ตั้งชื่อให้เลย อันนี้ก็น่าจะเป็นมอนอีกหนึ่งประเภทที่เราน่าจะเจอ เท่าที่ดูเนี่ยไอ้ตัวนี้เร็วมากนะ ไอ้ตัวนี้วิ่งเร็วมากเลย
อารมณ์เป็นหมู่ด้วยประเด็น
เออ อาจจะมี movement คล้ายๆหมูก็ได้ วิ่งขวิด ไอ้นี่อาจจะวิ่งตามอะไรเงี้ย อาจจะต้องใช้โล่หรือไม่ก็ต้องแบบหลบพิ้วๆอะไรเงี้ย อาจจะช่วยได้เยอะ ไอ้ตัวเนี้ย อ่า ไอ้นก <laughs> ไอ้นกตัวนี้เนี่ยพี่คิดว่าอาจจะต้องใช้ เป็นพวก อาวุธยิงไกล พวกธนูหรือหน้าไม้อะไรพวกเนี้ยอาจจะต้องสอยมันลงมา ซึ่งน่าแสดงว่าถ้าเกิดว่าเราจะไปที่ Ashlands เราก็ต้องเตรียมตัวพวกอาวุธระยะไกลไปด้วย เพราะว่าอาจจะได้เจอกับไอ้พวกนี้ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นแบบ นานๆเจอทีหรือว่าเจอบ่อย ไอเนี่ยต้องต้องต้องระวังไว้ให้ดี อันนี้อ่ะ
อืม มัน มีมีด <laughs> เขาต้องการสื่ออะไรหรือเปล่าคือแบบถือมีดไปแล้วย่องไปแบบนี้เอารถเข็นไปแล้วคือข้างหน้ามันมีมันมีคนเข็นไหมพี่ข้างหน้าข้างหน้ารถอะ
ไม่รู้อ่ะพี่คิดว่ามีนะ มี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 เดินอยู่
อ๋อมีมีมีไม่ใช่แบบไม่มีคนเข็น
มีมี พี่ว่า
จะหนักหรือเปล่า
พี่ว่ามันจะมีอยู่สองอย่างอ่ะ ไอเนี่ย อาจจะเป็นหีบ หรือไม่ก็ถังระเบิดหรืออะไรหรือเปล่า ไม่รู้ต้องดูต่อไป นี่ไง มันเหมือนเป็นเครื่องต่อประตูเว้ย เนี่ย ดูนะ เหมือนเป็นเครื่องต่อประตู ปึ้ง เห็นไหม มันเหมือนเป็นที่ต่อประตูเหมือนกับจะเข้าปราสาทที่เนี่ย เนี่ย เดี๋ยวต่อเข้าไป ปัง อื้อหือ
เตาหลอมใหม่เหรอ
หุยหุย
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
ไอ้มาร์คเห็นอะไรปะน่ะ
เอ๋
ไอ้มาร์คเห็นอะไรเปล่า
เอ๋
ไอ้มาร์คเห็นอะไรเปล่า
ผมชั่งใจอยู่ว่ามันมันคงไม่ใช่ล็อกใช่ไหม
ไม่ใช่ล็อก
แต่
ดูดิ ไอ้ไอ้จิ้งเหลนน่ะ
อ๋อจิ้งเหลนนี่วะไอ้ที่มันมา
โหขี่ได้ด้วย
ไอ้ตัวนี้เอากลับบ้านได้ชัวร์ <laughs> ไอ้ไอ้ตัวนี้เอากลับบ้านได้ชัวร์
โหย อันนี้ของโคตรดี อันนี้ดีจริง คือแบบมันขี่ได้ ไอ้เชี่ย
อยากเอากลับบ้านเลยตัวนี้วิ่งไวด้วย
คือสายสำรวจชอบแน่นอน เนี่ย อันนี้เครื่องยิงหิน เท่าที่ดูอ่ะน่าจะต้องพังเกี่ยวกับพวกปราสาทอะไรพวกเนี้ย ซึ่งพี่คิดว่าถ้าเกิดมันพังได้แสดงว่าพวกพวกสิ่งก่อสร้างในบางจุดอาจจะพังได้ แบบเหมือนเหมือนบ้านที่เราสร้างแล้วมอนมาตีอ่ะ พังถล่มอะไรอย่างนั้นอ่ะ อาจจะเป็นในหลักการเดียวกัน ทีนี้อาจจะแบบมันเจาะเข้าไปยากกูว่าคราฟเครื่องยิงหินมาเลยละกันอะไรเงี้ย เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้อะไรปะเมื่อกี้
อุ๊ย ตัวอะไรอะ โครงกระดูกอะ
โครงกระดูก
เอ๊ะ
โหมันเร็วมากเลยวะ
ที่มันถือดาบเห็น
เหมือนเหมือนบอสในบอสโครงกระดูกในดันเจียน เนี่ยเห็นปะโหไวเกิน อันนี้นก
ที่เรา
อุ้ยดูดิ
อุ้ย
อืม
มันมาเป็นกองทัพเลยเฮ้ยคิมมาเหรอ
มีหมวกด้วยเหรอ
โอ้โหคิมพี่กำลังดูไอ้นี่กันอยู่เลยกำลังดู
ครับ
trailer กันอยู่เลยคิม
เมื่อไหร่จะมานะ
เนี่ยมาเป็นกองทัพเลยอ่ะ มาร์คคอนได้เวลาละครนะ โอ้โห อื้อหือ
มันกองทัพเงา
กองทัพเงา
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เมื่อกี้ชุดอะไรพี่
เมื่อกี้เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
ที่มันโดดหลบอะสีเขียว
นี่เหรอ ไม่ใช่ อันนี้
อืม
อันนี้น่าจะชุดประจำ
อันนี้น่าจะเป็นชุดที่เราเห็นอะ
เออ ชุดประจำไบโอม
ที่มันโดด
นี่เหรอ
ปึ๊บเนี่ยไอชุดเนี่ย
เหมือนเป็นชุด
ชุดอะไรอะ
นักธนูนะ เท่าที่พี่ดูนะ น่าจะเป็นชุดใหม่ นี่ใช่ไหม ชุดนี้ป่ะ
ใช่ใช่ใช่พี่
พี่ว่าน่าจะเป็นชุดใหม่ที่น่าจะได้จากที่นี่
น่าจะชุดธนู
ใช่ใช่คิดว่าน่าจะเป็นธนู เพราะว่า อ่า คนใส่แม่งถือธนูยิง คิดว่า
<chuckles> แต่ไม่มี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 แบบเป็นคลุมหัวด้วยอะ
หืม ใช่ เป็นฮูด อย่างที่ ถ้าเป็นบอสมันจะโผล่มาให้ดูอย่างนี้เลยวะ
ไม่น่าใช่
คือมันมีบอสกระดูกแล้วไง ใช่ไหม แล้วมันจะมีบอสที่แบบ เป็นอันนี้อีกเหรอ ไม่น่าใช่เนาะ ไอ้นี่มันน่าจะเป็นในนั้นมากกว่าที่เราเห็นตอนแรกอะ
คล้าย ๆ โทรเปล่าพี่
เออ ใช่ใช่ใช่ คือมาร์ค มาร์คก็บอกคล้ายๆคิมมาว่า เออไอ้โครงกระดูกเนี่ยมันเหมือนโทที่ตายแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็แบบกลายเป็น skeleton troll แต่ดาบเนี่ย
ที่ต้องเห็นท่าทุบมัน
น่าสนใจมาก โอ้โหโทชัดๆ
ท่าทุบใส่เลยนะแบบเนี้ย
เบ่งกล้าม เบ่งกล้ามแล้วก็ทุบไปเลย ตูม จบครับผม
อืม
Valheim Valheim Ashlands อยากเล่นอ่ะ
เมื่อไหร่น้อ
อันนี้คือ ทิ้งท้ายอีกนิดนึง
เมื่อไหร่จะมา
ตรงเนี้ยมัน พี่ว่าตรงเนี้ยอาจจะเป็นบอสเว้ย
หรือ
ไอ้จุดเนี้ยอาจจะเป็นบอส แล้วพี่คิดว่าบอสในในครั้งเนี้ยอาจจะตัวไม่ใหญ่นะ ไม่แน่อาจจะตัวไม่ใหญ่
มันเหมือนแร่ใหม่ๆอะไรอย่าง
ไม่แน่ใจถ้าเกิดเป็นแร่ใหม่เนี่ยมันต้องสว่างแต่แรกแล้วไง แต่นี่มันเพิ่งมาสว่าง แล้วข้างล่างมันเหมือนเป็นพื้นดินนะ ลองดูดีๆนะ น่ะ เหมือนเป็นพื้นดินน่ะ
อืม
สว่าง เชื่อหรือว่าเป็น dungeon วะ เท่เลยนะ
<chuckles>
ถ้าเป็น dungeon นี่เท่เลย โอเค มีประมาณนี้ทุกคนสำหรับ trailer ของ Valheim Ashlands นั่นเองนะ ก็ถือว่า เป็นอะไรที่น่าเล่นมากนะ ก็คือมันมีอะไรมาแบบ เยอะมากๆเลย ทำให้เราอยากเล่นขึ้นไปอีก แล้วก็มี trailer มาอย่างนี้ก็อยากเล่นขึ้นไปอีก ก็ตอนนี้คือไม่อยากจะเปิดโลก ไม่อยากจะอะไรเลย เพราะว่าแบบถ้าเกิดเราเปิดโลกเราเล่นรออ่ะ บางทีมันก็จะแบบอัปเดตมาใหม่แล้วก็อาจจะเล่นเล่นใหม่อีกรอบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรอให้มันอัปเดตมาสักก่อนแล้วเราค่อยมาลุยกันอีกทีนึง น่าจะประมาณนี้ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ทุกคน เจอกันในคลิปหน้านะทุกคน ไปละ